นี่ครับพี่น้องครับ เสร็จแล้วครับ กับข้าวบ่าวเมฆเที่ยงนี้นะครับ พี่น้องครับ กับบ่าวมตำบักหุ่งคือเก่านะครับมื้อนี้บ่าวเมฆตำบักหุ่ง กับ ได้ทอดปลาครับพี่น้องครับ อืมปลานิลทอด ปลาหวานนะครับมื้อนี้แบบ เอาแบบง่ายๆเลยครับ ง่ายๆแต่แซ่บอืม โอ้ ตำบักหุ่งอีกแล้ว เออ นี่แหละครับสีสันหน้าตาตำบักหุ่งบ่าวเมฆเนาะมื้อนี้ อ่าบ่ค่อยหวือหวาปานใดเออแต่ว่าก็พอได้กรุบกริบกรุบกริบอยู่เนาะอืม ตำอย่างเดียวเลยเฮาอืมบ่คิดสิกินเมนูอื่นเลย <laughs> เออ นี่แหละครับ สีสันหน้าตาตำบักหุ่งครับกับปลาหวานกับปลานิลทอดเนาะพี่น้องเนาะอืม ตำบักหุ่งนี่ตำเองครับ แต่ว่าปลานี่ซื้อเพิ่นมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับมันก็เข้ากันดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะอืมตำบักหุ่งกับปลาทอดนี่ก็ได้มื้อนี้บ่าวเมฆมีข้าวเหนียวครับอืม กับข้าวมื้อเที่ยงเนาะพี่น้องครับไปเอาไปใส่กันเลยครับพี่น้องครับ ไปแบบจวดจาดจวดจาดกันเลยโอ้ตำบักหุ่งเป็นแต่เผ็ดแท้ นี่แหละมาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะแดดร้อนๆสุดยอด ไปเข้าไปกินกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับช่วงนี้พี่น้องอยู่กับบ่าวเมฆคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวเมฆกับพามากินตำบักหุ่งอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮามีตำบักหุ่ง มีปลาหวานครับ เออมีปลานิลทอดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ผักอะมีนิดหน่อย อืมกับข้าวมื้อเที่ยงกับข้าวครับกับข้าวอืมกับข้าวมื้อเที่ยงเราเนาะพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวเมฆมีข้าวเหนียวครับ อืม อันนี้กินข้าวจริงจังหิวข้าว <laughs> แดดแดดร้อนมื้อนี้ กินแล้วก็ไปเฮ็ดงานสู่งานต่อครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ซิมคำแรกครับจับน้ำก่อนนะอืม โอ้เป็นแต่เผ็ดดีแท้มื้อนี้ อืม สุดยอดเลย เผ็ด เป็นจับเจ้าเลยพี่น้อง ก็ บ่มีหยังเบื่อบ้างครับวันนี้พิเศษง่ายๆกินข้าวเที่ยง เนาะส่วนพี่ส่วนน้องมากินตำบักหุ่งซื่อๆนี่แหละ ไปครับพี่น้องครับ อืมครับ เผ็ดอยู่แต่ก็แซ่บ อืม พูดถึงตำบักหุ่งกินกับ หอมนี่ก็แซ่บเลยพี่น้องอืม มันมีผักเลย นี่ยังกินได้ไหมล่ะ เนาะพี่น้องเนาะกับตำบักหุ่งนี่ ไปครับจวดจวด ปลาหวาน ตรงนี้ เป็นง่ายๆเลยครับพี่น้องครับ งานหลายไม่เลยหรอกอืม กินตำตำบักหุ่งเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะแต่เพื่อเขา แปดแสนนี่เนาะพี่น้อง สุดยอดตำนี่ก็สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ อืม ปลาเงิน ทอด เป็นไง ไงเติบไปเลย พูดนะ เนื้อขาวจั๊วะ กินกับตำบักหุ่งแซ่บ บอกเลย กับเขาในสากลโลกเนี่ย นอกจากไข่ไม่มีอะไรแซ่บเท่าตำบักหุ่ง แต่ว่า แต่ว่าเมนูที่สุดยอดที่สุดคือไข่ สำหรับบะหมี่นะ ไข่ต้มไข่ดาวไข่ตุ๋นเนี่ยมันแซ่บ ไปครับพี่น้องครับมากินแล้วกัน ข้าวมื้อเที่ยง นี่ละง่ายๆพี่น้อง ง่ายๆแต่สับพอ <coughs> เราไม่ต้องการอย่างอื่น ง่ายๆแซ่บจบเนาะพี่น้อง สุดยอดแล้วครับตำบักหุ่งบอกเลย ปลาหวานกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆเลย <coughs> มาไม่กินประจำเลยเด้อ ปลาหวานปลาขี้โกนี่สินะปลาแห้งๆนะพี่น้องกินกับตำบักหุ่งแซ่บ แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ผู้บ่มักก็ว่าบ่แซ่บ ผู้มักก็ว่าแซ่บคือว่าเนาะ หอมแซ่บ กลิ่นดังเห็นหมดแล้วหอม <coughs> แซ่บเลยพี่น้อง กินหอมสดๆ โอ้ปลานิลเนื้อดีขนาด โอ้ คำเข้าหลุดมือ นี่ละลายนะ <coughs> เดี๋ยวหาเรื่องหาได้ก่อน นี่ โอ้เผ็ด สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสิสนุกกะซับในการกินซัมบะเมก เนาะ ปลาหวานสุดยอด แซ่บ ผู้บ่มักเพิ่นก็สิว่าบ่แซ่บแล้วเนาะ ผู้มักก็สิว่าแซ่บ สุด สุดยอด ไอ้พี่น้องหลายเด้ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินเป็นหมู่ปลาแม่งได้เนี่ย ปลากับตัวไง อืม อืมขาดไปแล้ว โอ้แซ่บ แซ่บแต่เผ็ด เผ็ดแต่แซ่บ นี่พี่น้องครับ เนื้อ เนื้อเป็นเนื้อหมดแล้ว โอ้แซ่บเลยกินกับตำบักหุ่งปลาทอดเนี่ย มันก็เข้ากันได้เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม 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 สุดยอดเลย เผ็ดเผ็ดทั้งพริกเผ็ดทั้งหอม โอ้ย อันนี้แบบจริงจังนะครับ หอมเนี่ย หมอเรียนมาเชื่อหมอ อ่าสำหรับคนที่เป็นหวัดนะครับ ให้กินหอมสดๆนะครับ มันจะทั้ง มันจะทั้งดังให้เรามันโล่งได้นะครับเชื่อหมอหมอเรียนมา ครับไป หมอหมอเมฆ อืม เชื่อหมอหมอเรียนมา อืม เรากิน หอมสดๆอย่างเงี้ย เวลากินเข้าไปมันจะทั่งดังขึ้นมานะ คล้ายๆวาซาบินะ แต่มันจะไม่แรงเท่าวาซาบินะ พูดแล้วบ่จบบ่จบทั้งบ่จบ เชื่อหมอหมอเรียนมา ว้าย แซ่บ ปลาหวานมันก็แซ่บ ปลานิ่นก็แซ่บ กินปลามั่ง เอาว่า หมอไปจะได้ฉลาดฉันว่า กินปลา อู้ เนื้อปลานิ่นไหม โอ้พี่น้อง ตาใจขนาด เผ็ดแห้ง เผ็ดจังหอบเผ็ดจังพริก สุดยอด อืม อืม เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวเมฆกับสีส่งท้ายไปทำนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวเมฆกับสีไปกินหลังหันที่เขาเจอกันหลังหันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวบ่าวเมฆส่งท้ายกับคำนี้ครับฝากพี่ฝากน้องที่เก่าแล้วครับ ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้บ่าวเมฆเนาะอืมตอนนี้บ่าวเมฆต้องการเวลาเด้อพี่น้องเด้ออืมเข้าไปเบิ่งกับเขาไปเบิ่งเบิ่งคลิปบ่าวเมฆอะขอเบิ่งให้มันจบเด้อพี่น้องเด้อขอขออืม ดันกันไปเนาะพี่น้องเนาะอืม ก็ขอบคุณขอบคุณสำหรับพี่น้องช่อง YouTube ทุกๆช่องนะครับพี่น้องครับที่เขามาเป็นกำลังใจให้บ่าวเมฆเนาะ ทุกๆช่อง ที่มาคอย support คอยดูแลกันเนาะครับพี่น้องครับ อืม บ่าวเมฆส่งส่งถ่ายไว้ครับนี่ครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ ไปพี่น้อง ไปนั่งหลับตอนนี้ อืม